ได้เรียนแพทย์แผนโบราณ กับโยมปวดวัดหนองแขม แล้วก็เรียนแพทย์แผนโบราณต่อกับหมอใหญ่ บ้านปากน้ำพระในขณะที่ท่านจำพรรษาที่วัดหนองแขม ได้มีเพื่อนภิกษุชื่อแก่นได้เดินทางท่องเที่ยว ไปพบตำราซึ่งสมุดข่อยอยู่ในโพรงไม้แต่เอามาไม่ได้ เพราะตำรานั้นมีอาถรรพ์แรงมากคล้ายกับมีเทพเทวดารักษา จึงได้มาชักชวน ต่อมาคนล่ำลือกันว่ามีคนคนหนึ่งได้นำตำราชุดนี้มาเก็บไว้ในบ้าน ได้เกิดเหตุวิบัติเจ็บไข้ล้มตาย จึงเอาตำราชุดนี้มาทิ้งไว้ดังกล่าว
อ่ะ วันนี้นะ
พระภิกษุป่วยก็ได้อาราธนาโยมมาเปิดตำราดูก็ปรากฏว่ามีอาถรรพ์อักขระไว้ในตำราว่า
วันที่ สิบ เอ้ยวันนี้ที่สิบห้า สงกรานต์
ตำรานี้ห้าม
พรุ่งนี้วันที่สิบหกหวยออก
ไว้บ้านใครๆทั้งสิ้นที่ฉะนั้น
ใครอยากได้เลขนะกดติดตามไว้เลยนะ
ศึกษาตำราอย่าง
นี่ เดี๋ยวจะขอ
จากตำราเล่มนี้
เลขจาก องค์ปู่ฤาษีกฤษณมงคลแต่ที่สำคัญคือขอหลวงปู่กวย
ตำราเล่มนี้ยังอยู่ที่บ้าน เขียนว่าดูแรง
วัดโคสิตาราม
เขียนไว้ที่
ถ้าใครอยากได้เลข
ไม่มีใครกล้าหยิบ
นี่ จุดแล้วกดติดตามเลยนะกดติดตามเราเลยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเลขอะไร
มีผู้เคยพ่อแม่ เจ้าอาวาส
เดี๋ยวขอสวดมนต์ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวมาให้ดูโอเค
พูดบอกเล่า
ขอให้ค้ำชูหนุนยิ่งคุณบิดามารดาพระมหากษัตริย์ผู้มีพระคุณญาติกาคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์เจ้ากรรมนายเวรและมิตรรักสนิทเพื่อนใจให้ถึงพระนิพพานในปัจจุบันและอนาคตการเบื้องหน้าหนุนเถิดพุทธังอนันตังธัมมังจักกวาลังสังฆังนิพพานังปัจจโยโหตุ โอเคสวดมนต์แล้ว นี่ เดี๋ยวจะจุดธูปนะถ้าใครอยากได้เลขก็ นะ เราขอ องค์ปู่ไว้แล้ว โดยเฉพาะหลวงปู่กวยเราขอหลวงปู่กวยไว้ ขอให้ได้เลขเพราะวันพรุ่งนี้เป็นวันหวยออกถ้าใครอยากรวยก็ได้โชคได้ลาภแล้วก็อย่าลืมไปทำบุญที่วัดโคสิตารามวัดหลวงปู่ชัยนาท เมืองสรรบุรี อย่าลืมนี่ เดี๋ยวจะจุด เนี่ยให้ตรงเลยแต่ว่าเราอ่ะตีไม่เป็นเพราะว่าเราขอในขันน้ำมนต์ แต่งวดนี้เราขอจากธูปเดี๋ยวเราจุดแล้วถ้าใครอยากจะได้เลขอย่าลืมกดติดตามเราถ้าไม่กดติดตามเราเราไม่ให้ดู เดี๋ยวเราจะนั่งสมาธิรอ แล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูว่า ได้เลขอะไร มาแล้วเลขนี่ ถ้าใครมีโชคก็ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปซื้อ ถ้าถูกหวยก็ เดี๋ยวจะ ไปทำบุญที่วัด หลวงพ่อกวยเลยเอารูปใหญ่ๆมารูปนี้มันเล็กไป นะครับแล้วก็จะไปเช่าหาพระเครื่องมาสะสมแล้วก็ติดตัวไว้ด้วย อย่าลืม งวดนี้ สิบหก เมษายน หกหก ขอให้โชคดี